อย่างที่คุณโกวิทได้เล่าไปนะครับว่าตอนนี้ชาของไทยได้รับความสนใจไปทั่วโลกแล้วนะครับแต่ก็คงจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าการรักษาแชมป์นี่คงจะเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยากยิ่งกว่านะครับโดยในช่วงที่ผ่านมาทางสถาบันชาและกาแฟมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายก็เลยทำงานร่วมกับชาวสวนมาถึง 18 ปีครับเพื่อที่จะส่งเสริมการผลิตชาที่มีคุณภาพขณะที่ในมุมมองของนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านชาเองเขาก็มองว่าจริงๆยังมีอีกหลายอย่างที่ยังต้องส่งเสริมและก็ผลักดันกันแบบจริงจังครับ
ไทยนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นภาพกลับมาเลยว่า เมื่อชาไทยเราได้รับรางวัลทุกปีทุกปีจากเวทีสากล คนไทยเริ่มหันกลับมาบริโภคชาไทย แล้วก็ที่สำคัญคือที่เราเห็นคือไม่ใช่คนที่สูงอายุกลับมาบริโภค กลับกลายเป็นคนรุ่นใหม่ ที่เขาอยากรู้ว่าเฮ้ยชาที่มีคุณภาพดีอะที่เราได้รางวัลจากสากลเนี่ยค่ะ มันมีคุณลักษณะยังไง ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งบทพิสูจน์ได้เห็นได้เลยอะค่ะว่า ผู้ประกอบการไทยอะค่ะเราเก่ง นะคะในเรื่องของการทำสินค้าที่มีคุณภาพ เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่มีเวทีในการนำเสนอว่าสินค้าเราดียังไง พอเราได้รับรางวัลปุ๊บอะค่ะ มันก็เลยเป็นเสียงสะท้อนกลับมาให้คนไทยเนี่ยหันกลับมามองชาที่ผลิตในประเทศไทยมากขึ้นนะคะ
ครับในเรื่องของการ